สวัสดีครับ สนจากฟาร์มศักดิ์สิทธิ์ท่องท่าแค วันนี้นะครับพาทุกคนมาดูบรรยากาศ ในสวนของเรานะครับ ที่ผมเคยถ่ายให้ทุกคนได้ดู แต่ว่าวันนี้จะให้เห็นแบบ เห็นได้ชัดเจนนะครับนี่นะครับ <laughs> ถ่ายในสวนให้ทุกคนเห็นเป็นวิดีโอเลย ก็ จริงๆสวน ผสมผสานนี้นะครับ ผมสร้างมา กว่าประมาณ 6 ปีนะครับ กว่าที่เราจะปลูกได้แบบเต็มพื้นที่แบบนี้นะครับ เป้าหมายผมก็คืออยากจะสร้างเป็น เหมือนเป็นแหล่งอาหารของครอบครัวเรานะครับ ปลูกผักผลไม้มากกว่า 20 ชนิดนะครับ ผสมกัน แล้วก็ปลูกมากว่า 6 ปีแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ทุกคนได้เห็นด้านหลังผมนะครับ ว่าที่ผมบอกว่าผักแล้วก็ผลไม้เนี่ย มากกว่า 20 ชนิดนะครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือผักแล้วก็ผลไม้ทุกชนิดที่เราปลูกในสวนนะครับ ปลอดสารเคมีนะครับ เราไม่มีการใช้พวกยาฆ่าแมลงพวกนี้ไม่มีเพราะเราปลูกไว้กินเองนะครับ เพราะฉะนั้นพวกผักต่างๆ ผลไม้เนี่ยเราปลูก จะไม่มีการใช้สารเคมี หรือว่ายาฆ่าแมลงนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูข้างหลังผมนะครับนี่ ต้นที่เห็นอยู่ไกลๆนะครับ ก็จะมีต้นผมจะยกตัวอย่างให้ทุกคนได้ฟังแล้วกันนะครับ จะมีต้นมะละกอนะครับ มีกล้วย กล้วยหอมทองแล้วก็กล้วยน้ำว้านะครับ ก็มี ที่เป็นพืชหลักอีกอย่างก็คือมะนาวแป้น แล้วก็มะนาวไร้เมล็ดนะครับ ที่เห็นอยู่เยอะที่สุดก็คือจะเป็นมะนาวเป็นพืชหลักของเราเลยนะครับ ต่อมานะครับมีถั่วฝักยาว มีแตงกวานะครับ มีถั่วพู นะครับ แล้วก็มีอ้อยคั้นน้ำ แล้วก็มีไม้ผลก็จะมี สละอินโดนะครับ มีส้มโอทับทิมสยาม มีส้มโชกุน นะครับ แล้วก็ผักก็ผักบุ้งนี่ผมจะพยายามพูดออกไปเรื่อยๆว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีผักบุ้งแล้วก็ นอกจากนี้ก็มียอดมันปูนะครับ มียอดหัวครกหรือว่ามะม่วงหิมพานต์นะครับ เพราะฉะนั้นรวมๆแล้วนะในแปลงของเรานะครับ มีผักแล้วก็ผลไม้ที่ปลอดสารเคมีนะครับ มากกว่า 20 ชนิดเลยนะครับ เดี๋ยว มีคลิปที่ผมเคยถ่ายพาเดินทุกคนให้ดูแล้วนะครับ แต่วันนี้ก็ให้ดูโดยรวมนะครับนี่นะครับ ถ่ายให้เห็นกันในแปลงที่ผมตั้งใจนะครับ แล้วก็ทำมาประมาณ 6 ปี นะครับเป็นสร้างเป็นแหล่งอาหารของครอบครัว แล้วก็อยากปลูกผักผลไม้กินเองนะครับ ที่ปราศจากสารเคมี แล้วก็ ยาฆ่าแมลงนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ